ต่อกันยกที่ 2 ครับ ทีนี้ผมก็จะมาใส่ กางเกงยีนนะครับ ให้เห็นสรีระ ว่า มันลอยนะครับ ช่วงเวลาจังหวะที่ดันกั้นเกร็งจังหวะที่ทิ้งตัวลงไปนะครับ ยกที่ 2 ของวันนี้ครับ วันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ครับเริ่มครับยกที่ 2 ครับ หนึ่ง ใช้ด้านข้างไปด้วยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้เหนื่อยครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ